ก่อนไปลุมบอสอีกป่ะ
<laughs> เรายังไม่ได้เอฟเฟกต์ดาบเลยเดี๋ยวให้ได้เอฟเฟกต์ดาบก่อนก็ได้มั้งหรือจะเอาเลย
เอาอะไรไม่ได้
<laughs> คือแล้วแต่
เดี๋ยวพาไป เนี่ยใกล้ๆบ้านเนี่ยหลังบ้าน ถ้าถ้าจะตายก็หนีขึ้นมาบนบ้าน
โอเคเดี๋ยวเราเอาเนื้อไปให้ ตอนนี้เนื้อมีสิบเจ็ดอัน
เผาเลย
เอาแล้วเรียบร้อยยี่สิบเจ็ดอัน
แบ่งกู
ได้เลย
มึง
อ่ะ
กับกูคนละครึ่งแล้วเราไปลุยกัน บอสตัวแรกไม่เก่งมากหรอกปะ
ไป
มาปุ๊บลุมตีก่อนนะค่อยวิ่ง
ได้
มา เนอะ
แป๊บนึงนะ ฟังอยู่ไหนละ อ๋ออยู่นู่นโอเค
เนี่ย เนอะเนอะ เดี๋ยวนึงกินกินกินเยอะอยากอาหารมันเต็มกัน ไปมาหนึ่งสองสาม
เอาแล้วเอาเลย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 โอ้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 ตาย
อ้าว